นี่ของดีเซเว่น อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โกเบ เช้ามาก็ วันนี้3 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะไป Steak Land นะครับผม เปิดคลิปเร็วนะฮะ เข้าของกินก่อนเลยวันนี้ ไป
พา
ไปไหน <laughs> นี่ของดีเซเว่น แกะเลยไหม
แกะเลย
แกะเลยมา อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นแฮม ชีส and potato อะไรไม่รู้ เป็นชีสแล้วก็ แฮมหรือว่าเบคอนสักอย่าง
อ่ะโซ่ป้อนก่อน เป็นไง รู้สึกรสชาติแบบไหน
เค็มนำเค็มตามเค็มปลาย <laughs>
กินกับเบียร์น่าจะอร่อยนะครับ
คนให้นั่ง
Thank you.
เป็นไงฮะ โอเค หลังจาก Steak Land มาเมื่อกี้ อร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะ
<laughs>
เชฟหล่อ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเชฟนะครับ แต่เมืองนี้คนหน้าตาดีเยอะนะ
ใช่
เมื่อเช้าก็สตาร์บัคน่ารักมาก นั่นแหละ แล้วก็ เมื่อกี้คือ ไม่ได้ถ่ายตอนกิน เพราะว่าคือคนเยอะมาก เขาเปิดร้านปุ๊บแล้วคือคนเต็มเลย นะครับ ก็ มีภาพนิดหน่อยอย่างที่ เมื่อกี้ให้ดูเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราจะไปกันที่
เลี้ยวขวา
ศาลเจ้า ศาลเจ้าหน้านี้ไง เขาเรียกว่าศาลเจ้าอะไรนะ
ก็บอกว่านะ
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวจะขึ้น ตัวหนังสือให้ดูนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ศาลเจ้าอิคุตะตั้งอยู่ใจกลางเมืองของซันโนมิยะเลยนะครับผมและศาลเจ้านี้นะครับผมประวัติศาสตร์นี่คือยาวนานมากเลยนะครับผมอายุนี่คือมากกว่า 1,800 ปีแล้วนะครับแล้วก็รู้กันนะครับผมว่าความลับของศาลเจ้าเนี่ยที่เขานิยมกันมาที่เนี่ยคืออะไรจะเฉลยให้ฟังนะครับผมความลับนั่นก็คือการขอพรเรื่องความสัมพันธ์และผมไปแอบแปลมานะครับผมว่าความหมายของความสัมพันธ์เนี่ยคืออะไรนั่นก็คือการถักทอร้อยเรียงได้กับได้และศาลเจ้านี้นะครับผมยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องของความรักอีกนะครับใครที่อยากจะขอเรื่องความรักนะครับผมแนะนำนะครับผมศาลเจ้านี้เลยและส่วนเรื่องพิกัดนะครับผมอยู่ไม่ไกลจากร้าน Steak Land เมื่อกี้เลยนะครับเดินมาคือแป๊บเดียวถึงเลยครับและสถานที่ต่อไปนะครับผมที่เรากำลังจะเดินทางไปนะครับผมนั่นก็คือโกเบพอร์ตทาวเวอร์รูปร่างหอคอยที่คุ้นตากันไหมครับผมใช่แล้วครับผมคล้ายกับกลองมีสีแดงสดใสและก็มีความสูง 108 เมตรเลยนะครับผมสูงมากเลยทีเดียวและจุดเด่นของหอคอยนี้นะครับผมจะมีรูปทรงเหมือนไฮเปอร์โพล่าใช่ครับผมเป็นกลองของญี่ปุ่นที่เหมือนกลองซูซูมิแล้วใครที่มาเที่ยวที่โกเบนะครับผมอยู่ถึงตอนกลางคืนนะก็จะเห็นหอคอยเนี่ยนะครับผมที่เปิดไฟสวยงามสีแดงนี่คือแบบโอ้โห ถ่ายรูปออกมานี่คือแจ่มเลยเดินมาเหนื่อยๆต้องหาไอศครีมอร่อยๆหวานๆเย็นๆสักหน่อยเดี๋ยวคลิปนี้จะขอตัวไปกินไอศครีมมันก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผมลากันไปด้วยร้านไอติมนี้เลยนะครับบ๊ายบาย โอ้โหไอศครีมนะฮะกับฤดูหนาว อยู่ที่ โกเบนะครับผม โกเบพอร์ตทาวเวอร์นี่เจอร้านไอศครีม
เป็นเจลาโต้
นะฮะ
40
540 เยนนะครับผม คือใหญ่มากดูโอ้โห สุดๆนะฮะ โคโค่พลัสนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับร้านอุลตร้าแมนแล้วก็ซาริโอนะครับ